สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพยูเครนนั้นรายงานว่ากองทัพรัสเซียปฏิบัติการโจมตีทางอากาศด้วยการยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายหลายแห่งทั่วยูเครนซึ่งรวมถึงโรงพยาบาลเด็กโอ๊กมัสดิสในกรุงเคียฟซึ่งมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองรายและโครงสร้างบางส่วนของโรงพยาบาลได้รับความเสียหายนะครับ ขณะที่มีผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อยสิบรายจากการที่ขีปนาวุธของกองทัพรัสเซียโจมตีเป้าหมายอีกหลายแห่งในกรุงเคียฟและมีผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อยสิบสองรายในพื้นที่ตอนกลางและทางตะวันออกของยูเครนปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้นในเวลาเดียวกับที่ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนอยู่ระหว่างเยือนโปแลนด์อย่างเป็นทางการซึ่งเซเลนสกี้บอกว่ากองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธประมาณสี่สิบลูกโจมตีเป้าหมายในยูเครนและเรียกร้องพันธมิตรส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนให้มากขึ้นและมีความเร็วมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ทางด้านบริษัท ดีเทค ผู้ประกอบการเอกชนด้านการจ่ายกระแสไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในยูเครนรายงานนะครับว่าสถานีการจ่ายกระแสไฟฟ้าย่อยสามแห่งได้รับความเสียหายมากน้อยแตกต่างกันไปจากการโจมตีของกองทัพรัสเซียรอบนี้ยิ่งทำลายศักยภาพการผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าในยูเครนซึ่งลดลงไปอย่างมากกว่าครึ่งหนึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาในขณะที่ทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการกับเรื่องนี้นะครับแต่กองทัพรัสเซียยืนยันว่าการโจมตีในยูเครนนั้นเน้นเป้าหมายทางทหารเท่านั้นจนกระทั่งล่าสุดครับปรากฏว่าก็มีการรายงานข่าวกันออกมาเนื่องจากว่ากรณีที่กองทัพยูเครนกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นโจมตีไปยังโรงพยาบาลก็ปรากฏว่ารัสเซียนั้นได้โจมตีเมืองต่างๆด้วยขีปนาวุธเนี่ยสี่สิบสี่ลูกนะครับแต่ว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกมาระบุว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้โจมตีฐานทัพอากาศและโรงงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของยูเครนด้วยความแม่นยำสูงเพื่อตอบโต้ความพยายามของยูเครนที่จะโจมตีโรงงานพลังงานในรัสเซียโดยสามารถโจมตีเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้ทั้งหมดทั้งนี้ตามรายงานนั้นรัสเซียใช้ขีปนาวุธคินสันที่ยิงจากอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงในการระดมยิงครั้งนี้ด้วยขณะเดียวกันนั้นกระทรวงยังได้ออกแถลงการอีกฉบับระบุว่ากองทัพรัสเซียได้ทำลายระบบปืนใหญ่เคลื่อนที่ความเร็วสูงหรือว่าไฮมาร์สของยูเครนที่สหรัฐส่งมาให้ได้ทั้งสิ้นสามระบบโดยเป็นการปฏิบัติการร่วมกันของเครื่องบินรบโดรนปืนใหญ่และขีปนาวุธของรัสเซียนอกจากนี้การโจมตีดังกล่าวยังสังหารผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศที่ดูแลระบบดังกล่าวอีกสิบรายอย่างไรก็ตามทางกระทรวงไม่ได้ระบุในรายละเอียดนะครับว่าระบบไฮมาร์สถูกทำลายที่ใดและไม่ยอมให้รายละเอียดเกี่ยวกับสัญชาติของเจ้าหน้าที่ชาวต่างชาติแต่สถานีโทรทัศน์รัสเซียหลายแห่งได้เผยแพร่คลิปอ้างว่าเป็นการโจมตีที่ถ่ายให้เห็นในเขตเคอร์ซอนของรัสเซียในเวลากลางคืนในขณะที่การโจมตีในครั้งนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยังมีการออกแถลงการตอบโต้นะครับว่าข้อกล่าวหาที่เจ้าหน้าที่ยูเครนกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นโจมตีเป้าหมายพลเรือนด้วยขีปนาวุธนั้นไม่เป็นความจริงนะครับตามการรายงานและภาพถ่ายคลิปจำนวนมากที่มีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ ในยูเครนชี้ให้เห็นชัดเจนว่าความเสียหายเกิดขึ้นจากขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเองที่ยิงมาจากระบบขีปนาวุธที่ติดตั้งไว้ภายในเขตเมืองหลังจากนั้นก็แตกกระจายเข้าไปทำลายความเสียหายโรงพยาบาลบ้านเรือนนะครับซึ่งไม่ใช่เป็นเป้าหมายทางทหารแต่อย่างใดแต่มาโยนความผิดให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียนี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ